อ่ะถ้าชอบดนตรีชอบเล่นร้องหรือฟังต้องดูดุริยางคศาสตร์ ศิลปากรแล้วทุกคนจะไปแตะขอบฟ้าแบบพี่ตูนอาจจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปและครั้งนี้ภูมิและเต้ยเข้าไปก่อกวนรุ่นพี่ที่กำลังบันทึกเสียงในห้องสตูดิโอแล้วรุ่นพี่ยังจะร้องต่อไปอีกเหรอ
หนูพูดไม่ออกกล้อง จะจับหนูต่อไปเลย
แถมยังมาสัมภาษณ์อาจารย์ฝรั่งสอนวิชาแจ๊สจากอเมริกาแล้วจะฟังรู้เรื่องกันไหมเนี่ยตามด้วยภารกิจสุดกวนที่เต้ยน่าจะเอาชนะภูมิได้แล้วหรือเปล่านะ
เตรียมพบกับรายการใหม่จากเด็กดี ดอท คอม ที่มาพร้อมสาระความรู้คู่ความเกรียนในรายการเด็กมาหาไร อย่างนี้ไม่คิดดื้อไม่ได้แล้ว
สามสาขาหลักๆ ที่จะต้องเล่นดนตรีเป็นเลยนะครับก็คือการ
ครับมีโลตัสมีบิ๊กซีมีแมคโครใช่ไหมครับ
เอ่อเซ็นทรัลอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อครับผมครับ